พากันมาตลาดพี่น้องมาซื้อแนวกิน
แม่นบ่ตัวนี้บ่
มากับบ่มีเบาอ้อยเนาะ พากันฟ้าวออกมาแต่สองโมงพี่น้องซื้อแนวกินหั้นแหละเพราะว่าแม่ปุ้งบ่ค่อยได้ออกมาได้บาดนี้คือสิบ่ได้ออกมาแหละ ก็เลยซื้อทางในน่ะก็เต็มเนาะแนวกินนะ ก็เลยมาแวะเอาเตียงพี่น้องสั่งเตียงไว้ เราเฮ็ด หั้นก็ได้ไม้เพราะว่าเตียงอยู่กำหั้นแหละพี่น้อง เท่าใดนี่เฮ้ย เตียงแม่ปุ้งสิอยู่กำเนาะเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนคองเลยเด้พี่น้องแป๊บเดียวเนาะ ไม้ไผ่ อันนี้บ่อนจับ พอดีแก้มาเอง หาพุดบ่ซ้ำนี่ คือสิหาพุดเนาะเฮาอะ
ที่แม่น
บอกจักหน่อยเท่าใดเดี๋ยวถาเรามาพี่น้องเพราะว่าเราบอกคันมีไม้เราสิเฮ็ดให้เนาะมาช่วงนั้นพอดีไม้ก็เบิด ได้ครบแล้วยังแต่เตียงนี่แหละอันที่บ่ได้นะเนาะ แล้วยิงอันน่ะบ่เฮ้ย
อืม
ยิงแม็กบ่
อืม
พันบาทเหรอ
พันหนึ่ง
แม่
พันหนึ่งเลย
ราคาพัน
เอาเลยบอก
ตอนนั้นน่ะพันห้า เราเมื่อส่งบ่หรือเราแก่มาเองอันนี้
จักแล้ว
เราอยู่ไส
เราไปส่งตูสวรรค์
เออ มันสิแก้มาได้บ่
ตอนนั้นเสียเมื่อได้
ได้อยู่เนาะ เอาเมื่อ
มันสิขูดนั่นสิ พันหนึ่งบ่ บัดตัวนั้นน่ะพันห้าน่ะบักใหญ่ได้เฮ้ย อ้อย เตียงตัวนั้นน่ะพันห้าน่ะบักใหญ่ได้
มันแพงแล้ว
เฮาเอาเมื่อบ่ได้ดอกมันคารถเข็นน่ะ
มันพอดีบอกกับรถ เมื่อมันกว้างกว่ารถใหญ่
บ่ได้บ่ได้
กว้างกว่ารถใหญ่
มันสิบาดรถเฮา แล้วมือส่งอยู่นี่
จังว่าเด้อตัวนี้เขาบ่บ่จัก ไม่จุดเลยทางนี้มันบ่ได้
ปาดพันหนึ่งพู้
อันนี้มันว่าฟ้าถ่ายลง มันเป็นฟ้าถ่ายลง มันยาว
ทงแนวกินได้ซะเฮ้ยทงแนวกินเอาไปทั้งพืชรถเข็นพุ่นติ
ต้องได้กินแล้วก็เราคนก็ อ๋อก็ได้สองพัน
พุ่นดึกไปทั้งพืชรถเข็นพุ่น พันหนึ่งพี่น้อง พันหนึ่งก็เอาเลยจำเป็น
เป็นน้ำมันแบบคือ
พืชรถเข็นน่ะนะเออ มันสิเหม็นน้ำมันนะไปทางนั้นน่ะ ทงเฮ็ดข่อยบ่แม่นมุ่นละบ่
นี่นี่
ให้เราเจ้าเจ้าหาอันนั้นเสือกมามัดมันจั่งสิอยู่
เอาทงตัวนี้ไปอีกเลย
จะมันไหล
วิทย์บ่ตีนพอดี พอดีอยู่เนาะเอาเสือกมามัดเลยอยู่
เอาเสือกมัดก็อยู่พอดีอยู่เนาะ เฮ้ย รถเข็นมันบ่ต่ำแว่นรถบ่ข้างใน มันบ่งอกใส่แว่นรถบ่เขาว่า แนมเบิ่งทางแว่นรถนั่น
อ๋อ จองจองไว้
แล้วบ่ได้รูดเบาะเตียงนี่
เพิ่นว่าราคานั่นไดอะ
เออ บ่อนอันอันนี้เราเฮ็ดตูบพี่น้องตูบเราเฮ็ดเท่าใดวะเบาะเดียวนี่
ลังละหมื่น
ลังละหมื่นบ่อืม
ไปส่งสวรรค์นี่นะ
ลังละหมื่นพี่น้อง ตูบสลอยมาซื้อเองแหละตอนซื้อตูบนะ ลังละหมื่นบาท ได้ครบแล้ว พากันอัน ถ่ายคลิปได้คลิปหนึ่งมื้อเช้าแล้วก็
ฟังอยู่นั่นนะ
อีแม่มาเปลี่ยนแล้วก็เมื่อนอนบ่อ้อยแล้วเมื่อนอนแล้วนอนบ่อิ่ม แล้วก็ยังนอนบ่อิ่มนะ ก็นอนบ่อิ่มสองคืนแล้ว ก็ได้นอน เสือกพรางสิบ่ขาดบ่ อ้าย เสือกพรางมันสิบ่ขาดบ่
จอดรถ
ได้คุณพ่อ เบิดสภาพแฮงอะบ่อ้อยนะ
โอ้ย
เมื่อแว่นาก่อนบ่ แว่นาจั่งเข้ามาบ่
หรือว่าขอไปไว้เงี้ยก็ได้
ออกแว่นาหั้นแหละมันจั่งบ่ยาก
แบบนี้ ติ๊ก ได้ มีคนอยากได้บ่มีคนแล้วก็สั่งมาเลย
โดยโดย
เลยขอบใจ
คือสิบ่ลงดอกเนาะงามอยู่
งามอยู่บ่
หักดอกไว้ให้ได้เตียงก็ได้มันเป็นไม้ไผ่เด้มันบ่แม่นไม้อันเส้น เมื่อบาดนี้พี่น้อง พอดีเกือบสี่โมงครึ่ง ค่ำ มาแต่สองโมงบ่เอามา สองโมงสองครึ่ง แล้วฟ้าวซื้อเดี๋ยวนี้ ค่ำไวแฮง ห้าโมงแล้วสิมืดแล้ว
ยามนี้ไว้
มันกินก็เต็มรถ
ปีนี้ได้ออกมาหนึ่ง
เสือกสิบ่ขาดบ่เฮ้ย เป็นเชือกฟางได้ บ่
ฟ้าแนม
โอ้หักกระโหด เพื่อนพี่น้องเลย
มันย่อหับ่ได้ครับ
เบิ่งเกียร์ดึงเชือกดึงดึง เนาะ
มันยังคือมัดกันนี่
เอาก็มัดกันไว้แต่ว่า
มันคือของรถเสียง กูไปกำดับซะ
มันเต็มแฮง
กูไปกำดับซะ
โยนครับ
เอ้ยใช่ใช่นี่
มันเต็มตุ๊ก
กูไปกำดับ
เอาไปแนวเสียดกินไอ้น้อง น้ำมันเหี่ยบ่
เพื่อนเพื่อนหัวมันไม่ได้ล่มดอกมันเพื่อน
น้ำมันหัว
มันเต็มกระตุกครับ พอดีไปถือใส่กันกับหัวอาหารหมูหา
โอ้มันสิอันบ่ซึมบ่ ดึงลงมาไหมไปหัวอาหารหมู
กูไปกำดับซะ
กุ้งกับซีดหมูน่ะเปลือกน้ำมันเบิด
โมเมนโมเมนน้ำมันละ น่าจะเป็นน้ำมันน้ำแข็งมันแหละ อ๋ออยู่เนี่ย
จนยาวพี่น้องเอ้ย เอายัง
พวกกุ้งกิน
เอาออกมามันบ่มินบ่
เอาไว้
ตัวได้ฉันจะเฉียดกินนะจ๊ะ
เอาออกญี่ปุ่นเนี่ยเอาไปญี่ปุ่น
ปีกเป็ด
เออออกมา
ญี่ปุ่นเต็มกุ้ง
เอาตัวที่เฮ็ดกินเอาลงมา
อัน หมูเอายังมัน
เอายังแน่
เจ้าเสียดยังจ้ะ
ปีกเป็ดนั่นแหละ
โอ้เพราะตัวอัน แปดหมื่นหนึ่งแล้วตู้เทียนเขาซื้อมาแปดพัน
คันมีผู้ซื้อนี่ว่าสิเฮ็ดขายอยู่
ตูบอันนี้
พันหนึ่ง
นี่พันหนึ่ง
กูก็เฮ็ดชะดัง
เตรียมอยู่ไฟ
บ่คันมีผู้ซื้อคือเขานี่นะพันหนึ่งนี่เฮ็ด
น้อย
เออ
ขายโลดนี่นะ
บ่หักนานๆเขาสิได้ขายเด้เขาที่เขาขายแพงกัน
บ่เอานะไม้ไผ่เฮ็ดปีนนี่สิเอาไม้อันนะเฮ็ด
เพราะว่า เตียงน้อยส่วนหลายเขาก็บ่ค่อยเฮ็ดส่วนหลายเขาเฮ็ดเตียงใหญ่เตียงใหญ่น่ะพันห้าใหญ่กว่านี้
มา สบายก็เลยซื้ออัน
อยู่หน้าพวกนะพันหนึ่ง
ไผเฮ็ด
คันนั้นเตียงใหญ่นะ นี่ครัวห่วยมาหน้าพวกเราเฮ็ดน่ะพันหนึ่ง
อืม
เตียงใหญ่
บ่ฮู้
โอ้ยหอมน้ำมันเด้ เอากระเพรามากินใช่ไหมพรชัย
ไปเอาเมื่อไว้
มันบ่กินน้ำมัน บบ
แล้วก็มาหวดเฮือนพี่น้องเข้ามาไว้ โอ้ยเมื่อย บ่อยากไหว คุ้มหลาย ย่อได้บ่พรชัย
มันใช่ใหญ่สำคัญก็ข่อยไว้ มันใช่ปีหน้าก็เมียได้มีผู้สาวแล้วก็
อย่าพาเอาเด้ เห็นบ่หัวหน้าบอกเมื่อคืนนี่ มื้อแลงก็คันเมื่อยก็ให้แม่เผาเปลี่ยนเฮ้ย มันบ่ได้นอน มานอนกลางเว้นมันก็ว่า คือกลางคืน ลงเกือกใส่กันกับน้ำมัน
ย่อขึ้นเอา เออ
เอาลงทั้งเจ้าพี่ก่อน
เอาไว้เออว่า เอาว่า
นักแท้ๆไหมมันยังเป็นพี่น้อง
ย่อ ลงก่อน
อืม จักได้อิหยังแน่ พ่อบ่ล่ะพี่น้องบัดนี้ทั้งถ่านทั้งเตียมเออทั้งเตียงเนาะเตรียมอยู่ไฟ ได้สิออกหน้าต่อบัดนี้บอกว่ายังเกลือเป็ดอยู่ นั่งรถไก่ พี่น้องจ้าเดี๋ยวมาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้แม่ปุ้งนำเด้อพี่น้อง ไปปักสองจนค่ำเนาะ